มีเรื่องด่วนเรื่องช็อกเกิดขึ้นอีกแล้วครับล่าสุดจีนเป็นกังวลที่ไทยเรานั้นสามารถคว้าทองประวัติศาสตร์จตุภูมิครับการันตีเป็นแชมป์โอลิมปิก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าสนั่นเวทีโลกกันเลยทีเดียวและก็เล่นเอาจีนเนี่ยปวดหัวไมเกรนขึ้นหน้าซีดกันเลยนะครับหลังจากที่ส่อแววที่จะโดนแบนและก็ริบเหรียญทองส่งต่อให้กับนักกีฬาไทยเราอย่างจตุภูมิชินวงศ์ที่เหมือนส้มทั้งต้นหล่นใส่จริงๆครับคนมันจะเฮงก็ช่วยไม่ได้ซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญทองของเราในโอลิมปิกปี สองพันสิบหก เลยนะครับย้อนกลับไปเนี่ยแปดปีเลยทีเดียวเป็นการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักครับที่จตุภูมิของเราเนี่ยโอกาสรุ้นทองโอกาสการันตีทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่อันดับ หนึ่งถึงสาม ในโอลิมปิกครั้งนั้นครับตรวจพบสารกระตุ้นหมดเลยอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามมีสารกระตุ้นหมดนั่นก็หมายความว่าไทยเราเนี่ยโอ้โหขาวสะอาดมากๆนะครับคือยกแบบไม่ได้มีการใช้สารกระตุ้นไม่ได้มีการใช้สารต้องห้ามแต่ว่าเราคว้าถึงอันดับสี่นะครับถ้าเกิดว่าทั้งสามคนไม่ใช้สารกระตุ้นนะแอดก็คิดว่าจตุภูมิน่าจะสามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้มันเป็นเหรียญทองของเขาอยู่แล้วครับเป็นเหรียญทองที่แฟร์มากๆแต่พอมาโดนแบบนี้เรียกว่าไม่แฟร์กันเลยทีเดียวโดยเรามาเท้าความกันหน่อยครับคือเหรียญทองก่อนหน้านี้ก็เป็นนิยัตราฮิมอฟจากคาซัคสถานนะครับเหรียญเงินก็เป็นหลูเสี่ยวจุนจากจีนเหรียญทองแดงเนี่ยเป็นโมฮัมเหม็ดอีฮาบีจากอียิปต์โดยคนแรกที่โดนตรวจพบสารกระตุ้นเนี่ยก็เป็นนิยัตราฮิมอฟนะครับจอมพลังจากคาซัคสถานได้เหรียญทองไปครองในครั้งนั้นนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยโดนตรวจพบสารกระตุ้นและก็ได้แพ้อุทธรณ์ในศาลกีฬาโลกส่วนนักกีฬาจากจีนครับที่ได้เหรียญเงินเนี่ยก็ขยับขึ้นมาได้เหรียญทองและก็นักกีฬาจากอียิปต์ครับคนที่เขาได้เหรียญทองแดงในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนั้นก็ถูกข้อหาเดียวกันนะครับคือใช้สารต้องห้ามในการแข่งขันซึ่งก็ถูกตัดสิทธิ์เหมือนกันนะครับทำให้จตุภูมิเองขยับขึ้นมาคว้าเหรียญเงินได้ในตอนนั้นแล้วล่าสุดเลยครับก็เป็นผู้เล่นจากจีนนั่นก็คือหลูเสี่ยวจุนตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองก็ยังสู้กันในศาลกีฬาโลกอยู่นะครับโดยเขาอุทธรณ์ไปแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ออกมาว่าตกใจมากๆโดยเขาเองเนี่ยปฏิบัติตามกฎเกณฑ์การใช้สารต้องห้ามมาโดยตลอดและผ่านการทดสอบสารกระตุ้นหลายร้อยครั้งเลยโดยที่ไม่มีการละเมิดนะครับและก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องใช้สารต้องห้ามใดๆในการแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศบราซิลในตอนนั้นในปี สองพันสิบหก นะครับคือเราก็รอมาแปดปีกับการตัดสินแต่ว่าล่าสุดครับคนไทยเราก็ได้เฮแน่นอนเมื่อสมาคมกีฬายกน้ำหนักเนี่ยออกมามั่นใจเลยครับว่าจตุภูมิจะสามารถคว้าเหรียญทองย้อนหลังได้แน่นอนครับกับโอลิมปิกที่ริโอเดจาเนโรหรือประเทศบราซิลในปี สองพันสิบหก นั่นเอง ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการกล่าวแบบมีนัยสำคัญออกมาจากวงการยกน้ำหนักไทยเรานะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เคยเห็นใครเลยครับที่ฟ้องชนะที่อุทธรณ์ชนะเวลานักกีฬาเนี่ยตรวจถูกพบสารกระตุ้นซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกตัดสินออกมาว่าแพ้นะครับและก็จะโดนริบเหรียญคืนทันทีซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้จตุภูมิของเราครับมีโอกาสได้จะคว้าเหรียญทองค่อนข้างสูงเลยถ้าให้เดาจริงๆเนี่ยก็น่าจะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับสำหรับการคว้าเหรียญทองของจตุภูมิชินวงศ์คือถ้าเกิดทั้งจีนทั้งคาซัคสถานทั้งอียิปต์เนี่ยใช้สารกระตุ้นจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะเหมาะสมกับจตุภูมินะครับที่เขาเองขาวสะอาดมากๆไม่ได้ใช้สารกระตุ้นและก็จบอันดับที่สี่นะครับคือถ้าเกิดตัดสารกระตุ้นออกไปเนี่ยจตุภูมิก็ได้เหรียญทองอยู่แล้วนะครับสำหรับการแข่งขันยกน้ำหนักครั้งนี้และก็ยังไม่จบนะครับยังมีเรื่องที่ช็อกมากไปกว่านั้นอีกเมื่อวงการยกน้ำหนักไทยเราครับออกมาเปิดใจแบบสุดขีดว่าไทยเราเนี่ยไม่เคยโดบสักครั้งในการแข่งขันนะครับโดยมันก็มีเหตุการณ์ที่เราโดนแบนนะซึ่งก็มีการชี้แจงออกมาว่าเป็นเพราะอดีตประธานยกน้ำหนักกีฬาโลกเนี่ยกลั่นแกล้งเราถึงทำให้ไทยเราโดนแบนในตอนนั้นกับกีฬายกน้ำหนักนะครับโดยกรณีนี้ครับมันเกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องของจตุภูมิชินวงศ์นักกีฬายกน้ำหนักไทยเราที่จบอันดับสี่ในรายการแข่งขันยกน้ำหนักโอลิมปิกที่บราซิลในตอนนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีลุ้นถึงเหรียญทองครับเนื่องจากนักกีฬาจากจีนก็ตรวจพบสารกระตุ้นเช่นเดียวกันแต่ว่ายังไม่ยอมนะครับกำลังยื่นอุทธรณ์ต่อสู้ในศาลกีฬาโลกต่อไปทำให้ตอนนี้เนี่ยต้องรอคำตัดสินจากศาลอย่างเป็นทางการซึ่งล่าสุดครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคมกีฬายกน้ำหนักเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีดังกล่าวว่าเรื่องนี้มันอาจจะยังไม่จบนะครับอาจจะต้องรอไปถึง สี่ถึงห้า ปีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้แน่ๆก็คือเหรียญเงินแต่ว่าเรายังไม่อยากเข้าไปรับเพราะว่ารอให้เป็นเหรียญทองทีเดียวเลยคือเราเนี่ยมั่นใจมากๆว่าการตัดสินครั้งนี้มันจะแฟร์กับเรานะครับมันจะทำให้เราคว้าเหรียญทองมาครองได้และนอกจากนี้ครับทางสมาคมเองก็ยังออกมายืนยันว่าไทยเราไม่เคยใช้สารกระตุ้นเลยเป็นตัวเต็งมาตลอดแต่ว่าโดนกลั่นแกล้งนะครับโดนกล่าวหาว่าเราเนี่ยใช้โดปในการแข่งขันเพราะว่าอดีตประธานสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติเนี่ยเคยกลั่นแกล้งเราแล้วก็ไม่ชอบทีมชาติไทยของเราซึ่งตอนนี้อดีตประธานสหพันธ์คนนั้นก็ถูกแบนตลอดชีวิตห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการยกน้ำหนักของโลกหลังจากตรวจพบว่ามีความผิดทางการเงินและก็แทรกแซงกระบวนการการตรวจสารต้องห้ามคือในตอนที่เรามีปัญหากับประธานยกน้ำหนักนานาชาติเนี่ยก็มีการกลั่นแกล้งนักกีฬาไทยเรานะครับโดยที่เขาเนี่ยเอายาโดปไว้ในมือนะแล้วเวลาเขาอยากแกล้งชาติไหนเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนปัสสาวะทันทีและก็ให้นักกีฬาเนี่ยดมโดบในมือเขาแล้วก็เรียกตรวจนะครับเอออันนี้ก็โหดร้ายเหมือนกันนะสำหรับประธานยกน้ำหนักคนนี้แต่ว่าตอนนี้ก็ถูกแบนตลอดชีวิตไปแล้วและเราเองก็ยังเปิดเผยออกมาอีกนะครับว่าตอนนี้นักกีฬาของเราเนี่ยตรวจโดบกันทุกอาทิตย์เลยนะครับซึ่งเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วตรวจมากี่วันเนี่ยก็มาเลยครับเรากล้าที่จะตรวจแน่นอนซึ่งก่อนหน้านี้ยกน้ำหนักไทยเราเนี่ยก็เคยถูกแบนเนื่องจากสหพันธ์กีฬายกน้ำหนักตรวจเจอโดบถึงเก้าคนในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกที่ ประเทศเติร์กเมนิสถานในปี สองพันสิบแปด นะครับทำให้เราเนี่ยโดนลงโทษห้ามส่งนักกีฬายุ่งเกี่ยวกับรายการเป็นเวลา สาม ปีด้วยกันครับเพราะปรับเงินอีก สองแสน ดอลลาร์หรือว่า หกจุดหก ล้านบาทสำหรับการตรวจโดปของเราครั้งนี้แต่ว่าความขาวสะอาดของเราความโปร่งใสของเราครับทางสมาคมกีฬายกน้ำหนักไทยเนี่ยก็พยายามต่อสู้พร้อมกับยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลกอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนที่ในเดือนเมษายนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ศาลกีฬาโลกเนี่ยพิจารณาคืนสิทธิ์ให้กับนักกีฬาไทยเราและก็สามารถส่งนักกีฬาเนี่ยในเวทีระดับนานาชาติได้อีกครั้งหนึ่งเราก็ลงประเดิมการแข่งขันรายการใหญ่ครั้งแรกเลยก็คือการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือเราโดนแบนถึงสามปีนะครับเราเสียโอกาสไปสามปีเต็มๆกับการที่เราตรวจพบสารกระตุ้นทั้งที่เราไม่ได้ทำโดนกลั่นแกล้งแต่ว่าเราก็ยังโดนแบนจนได้คือกรณีของเราเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในร้อยด้วยซ้ำนะครับที่เราที่เรายื่นอุทธรณ์แล้วเราก็สามารถเอาชนะได้แต่เรื่องนี้น่าจะแตกต่างกับผู้เล่นของจีนนะครับที่ตรวจพบสารกระตุ้นแล้วศาลกีฬาโลกเนี่ยก็เหมือนมีแนวโน้มออกมาว่าอาจจะผิดชัดเจนนะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ยังมั่นใจนะว่าไม่ได้ใช้สารกระตุ้นเลยแต่อาจจะมีผิดพลาดนะครับแอดคิดว่าอาจจะไปพลาดในเรื่องของโภชนาการการแข่งขันแหละสำหรับนักกีฬาจีนรายนี้โอกาสที่จะรอดเนี่ยอย่างที่บอกครับยากมากๆแทบจะไม่รอดเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ครับตรวจออกมาคือมันเห็นชัดเจนอะว่าตรวจออกมาแล้วมันมีสารกระตุ้นอยู่ในร่างกายไม่เหมือนกับไทยเรานะครับไทยเราโดนกันเก้าคนมันก็ผิดวิสัยนักกีฬาอยู่แล้วที่จะโดบกันถึงเก้าคนขนาดนั้นซึ่งพอเรายื่นอุทธรณ์มาเนี่ยเราก็สามารถชนะได้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้สิทธิ์กลับคืนมาแต่อันนี้มันแตกต่างกับจีนนะครับจีนเนี่ยเขาโดนคนเดียวแล้วโอกาสที่จะรอดมันยากมากเพราะว่ามันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับสำหรับการตรวจโดปจะเอาอะไรมาอ้างนะครับเพราะมีหลักฐานแบบชัดเจนแบบนั้นมีตัวเลขมีรูปภาพคือมันมีทุกอย่างเลยจีนเนี่ยรอดยากแน่นอนครับแล้วจตุภูมิชินวงศ์เนี่ยโอกาสที่จะได้คว้าเหรียญทองอีกครั้งกับการแข่งขันโอลิมปิกก็มีแนวโน้มสูงมากๆยังไงก็รอส่งกำลังใจรอเชียร์กันตอนนี้ทางสมาคมก็มาบอกแล้วครับว่าต้องรออีก สี่ห้า ปีนะครับอู้อะไรจะนานขนาดนี้ครับ สี่ห้า ปีเลยทีเดียวคือก่อนหน้านี้ก็รอมาแปดปีนะครับที่รอแปดปีเนี่ยก็เพราะว่ามันมีกรณีถึงสองคนอันดับหนึ่งที่ได้เหรียญทองไปและก็อันดับสามที่ได้เหรียญทองแดงเนี่ยโดนตัดสิทธิ์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่จีนนะครับอาจจะไม่ถึง สี่ห้า ปีด้วยซ้ำครับอาจจะเป็นปีนี้หรือปีหน้าที่เราจะรู้ผลเลยก็ได้ซึ่งแอดก็เชื่อว่านักกีฬาไทยเราจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนยังไงก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อไปนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย